แอบมองทุกวัน แอบผูกพันในหัวใจ รักเธอมากแค่ไหนก็ต้องซ่อนเก็บเอาไว้ก่อนสุดพอเข้าใจ ไม่มีสิทธิ์ไปอ้อนวอนฉันเป็นได้แค่ไหน พอรู้อยู่เต็มหัวใจ ได้แอบรักเธออย่างนี้ต่อไป ก็มีความสุขแล้วในความรักมันเติบโตในใจ ปลูกมันไว้ ในส่วนลึกที่สุดในใจอยากจะขอ ยืนอยู่ใต้ร่มเงากับเธอเรื่อยไป แม้ไม่เคยได้รู้ใจก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ
เอาไหนขอดูมือทุกคนหน่อยเลยยกมือตามกันหน่อยเนาะ สวยงามมาก
แค่ได้พบกัน แค่ในบางวันก็พอ ฉันยินดีจะรอหากวันไหนไม่ได้พบเธอแค่ได้พบกัน ก็เก็บเอาไปละเมอ หัวใจมีแต่เธอเป็นพื้นที่สี่ของหัวใจ ได้แอบรักเธออย่างนี้ต่อไป ก็มีความสุขแล้วให้ความรักมันเติบโตในใจ ปลูกมันไว้ ในส่วนลึกที่สุดในใจอยากจะขอ ยืนอยู่ใต้ร่มเงากับเธอเรื่อยไป แม้ไม่เคยได้รู้ใจก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ
เอาไหนเคยรักลิซ่าขอเสียงหน่อยแล้ว ขอบคุณมากครับ
ให้ความรักมันเติบโตในใจ ปลูกมันไว้ ในส่วนลึกที่สุดในใจ อยากจะขอ ยืนอยู่ใต้ร่มเงากับเธอเรื่อยไป แม้ไม่เคยได้รู้ใจก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ แม้ไม่เคยได้รู้ใจก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ
ขอบคุณนะฮะ ก็เป็นเพลงของน้องชายฝาแฝดนี่เองนะฮะ เราคลอดตามกันมานะฮะ แต่ว่าตอนที่ลิศออกมาจะหัวทิ่มลงนิดนึงนะฮะก็เลยเป็นอย่างนี้นะฮะ น้องชายก็เลย ดีไปเลยนะฮะ ไม่มีใครเชื่อแล้วเรื่องนี้ หน้าเราไม่เหมือนกันตรงไหนฮะ ฮะ อย่าพูดว่าลิศน่ารักกว่าหรือลิศหล่อกว่าเลยฮะทุกคน ลิศรู้สึกผิดกับเขามากเลยตอนนี้ นะฮะ พี่ลิศสูงกว่าด้วย คุณฮะวันนี้ก็ ไม่มีใครทักเรื่องการแต่งตัวลิศเลยนะฮะ ผมนี่ยกขาแล้วยกขาอีกนะฮะ ฮะ ให้ดูตั้งแต่หัวจรดเท้านะฮะ วันนี้ธีมงานของเราก็คือเป็นแนวแบบว่า สีสัน colorful ใช่ไหมฮะเพราะว่าเราแบบว่าเกี่ยวกับเรื่องของการทำสีผมอะไรอย่างนี้นะฮะ อะไรนะฮะ ผมลิศเหรอฮะ ลิศเคยอยากทำนะครับคุณ ฮะตอนแรกลิศวางแผนไว้ว่าปิดเทอมนี้เนี่ยลิศว่าจะไปดัดผมนะฮะอันนี้พูดจริงนะเล่าให้ฟังนะ ตอนแรกลิศว่าจะไปดัดผมแล้วก็จะไปทำสีผมให้เป็นสีแบบออกแนวแบบน้ำตาลแดงๆอ่ะ นะ นั่นไง คือพอลิศไปบอกใครปุ๊บทุกคนบอกว่าไม่เอาหน้าลิศไม่รอด เขาทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันลิศก็เลยแบบว่าไม่ทำก็ได้ขอแบบนี้แหละ นะฮะแต่วันนี้เห็นว่ามางานผมนะครับแล้วก็แบบตีกระบังมาให้เลยนะฮะ ว่าตีกระบังเราก็ได้ช่างมือหนึ่งของประเทศไทยนะครับ มาทำผมให้นะฮะสุดยอดจริงนะฮะ นี่ยังไม่ตกแน่นอนคอพับมาเป็นเสื้อก็ยังไม่เป็นไรนะฮะส่วนชุดก็สีสัน colorful นะฮะเหลืองน้ำเงิน อะไรฮะ นี่ไงครับเสื้อข้างใน คุณครับ นี่ไม่ใช่เด็ก ไร้เดียงสานะที่บอกให้ทำอะไรก็ทำตามแบบอยากมาดูเนื้ออ่อนลิศก็จะให้ถอดง่ายๆไม่ได้นะคุณ ฮะ นะก็นี่แหละรองเท้าก็ import จากสิงคโปร์นะฮะ ทำไม นะบอกแค่นี้แหละนะครับสวยงามตามท้องเรื่องนะฮะ อ่ะนะฮะ เพลงต่อไป เพลงที่ทุกคนรอคอย อะไรนะฮะ เกตออกแล้วฮะ แต่ไม่ได้บอก ทำไมต้องอยากรู้เกรดลิศอ่ะ ฮะ การเรียนของลิศทำให้ทุกคนผิดหวังไหมฮะ ออกแล้วออกแล้วแต่จำตัวเลขไม่ได้ มันไปออกตอนไปเที่ยวไงก็เลย ลดความตื่นเต้นลงนะฮะตอนนั้นเพราะว่าเที่ยวอยู่นะฮะ ไม่มีสัญญาณด้วยนะครับอ่ะ ไปฟังเพลงต่อไปกันดีกว่านะฮะ ฟังเพลงต่อไปดีกว่าเพลงนี้นะฮะทุกคน อยากให้ร้องตามแล้วก็เต้นตามกันด้วยนะฮะกับเพลงนี้ชอบก็จีบครับ